ประโยชน์ของคาเฟอีนนะครับ ข้อ 1 ช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น คาเฟอีนจะไปปิดกั้นสารสื่อประสาทชนิดหนึ่ง ซึ่งส่งผลให้ปริมาณของสารสื่อประสาทชนิดอื่นอย่างโดปามีนและนอร์อิพิเนฟรินเพิ่มสูงขึ้น จากการศึกษาพบว่านะครับคาเฟอีนน่ะจะทำให้การทำงานของสมองดีขึ้นหลาย ๆ ด้าน เช่นนะครับ อารมณ์ ความจำ การตอบสนอง และกระบวนการคิดทั่วไป 2 นะครับ ช่วยเพิ่มสมรรถภาพร่างกาย โดยคาเฟอีนนะครับจะช่วยเพิ่ม ระดับอะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนนะครับที่มีฤทธิ์ ช่วยเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการออกกำลังกายอย่างหนัก และคาเฟอีนนะครับยังช่วยสลายไขมันเป็นพลังงานอีกด้วย 3 นะครับช่วยให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้น โดยมีการศึกษาพบว่านะครับคาเฟอีนนะครับจะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกายให้มากขึ้น และมีงานค้นคว้าอื่น ๆ ที่ระบุว่าคาเฟอีนนะครับ สามารถช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญของคนอ้วนได้ 10%และเพิ่มอัตราการเผาผลาญของคนผอมได้ 29%ประโยชน์ของคาเฟอีน ข้อที่ 4 คือ ช่วยให้หายใจได้ดีขึ้น คาเฟอีนนะครับอาจเพิ่มประสิทธิภาพของระบบหายใจในผู้ที่เป็นโรคหอบหืดได้ แต่ก็เป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 4 ชั่วโมงเท่านั้นครับ ข้อ 5 นะครับ ลดอาการปวดในร่างกาย มีการศึกษาพบว่านะครับการใช้คาเฟอีนร่วมกับยาแก้ปวดนะอาจช่วยลดอาการปวดได้ และอาจใช้คาเฟอีนนะครับลดอาการปวดหัวที่เกิดจาก หลายสาเหตุด้วยกัน เช่นนะครับ ปวดหัวจาก ไมเกรนนะครับหรือความเครียดเป็นต้น ประโยชน์ของคาเฟอีนข้อที่ 6 คือ ช่วยลดความเสี่ยงโรคซึมเศร้านะครับ โดยมีงานวิจัยพบว่านะครับการบริโภคคาเฟอีนนั้น มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้าในผู้ใหญ่ได้ 7 นะครับ ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน มีการวิจัยพบว่านะครับผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ1แก้วเนี่ย ช่วยลดความเสี่ยง ของโรคเบาหวานประเภทที่ 2 ลดลงได้ถึง 7%แต่หากดื่มกาแฟมากขึ้นนะครับ ก็อาจทำให้ลดความเสี่ยงลงไปได้อีก แต่ก็มีข้อแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่บริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน ควรเป็นแบบไม่เติมน้ำตาล และไม่บริโภคคาเฟอีนนะครับเกินปริมาณสูงสุดที่เขากำหนดในแต่ละวัน แม้ว่าคาเฟอีนนะครับอาจช่วยป้องกันโรคเบาหวานได้ แต่ก็ไม่สามารถ รักษาผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 อยู่แล้วได้นะครับ 8 นะครับช่วยลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์และก็พาร์กินสัน และประโยชน์ของคาเฟอีนข้อที่ 9 คือช่วยลดความเสี่ยงของโรคตับนะครับ มีงานวิจัยพบว่าผู้ที่ดื่มกาแฟวันละ 4 แก้วขึ้นไปเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตับแข็งได้ถึง 80%และบางงานวิจัยนะครับยังบอกด้วยว่าสาร คาเฟอีนเนี่ยยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับได้ถึง 40% และประโยชน์ของคาเฟอีนข้อที่ 10 คือ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งบางชนิด คาเฟอีนนะครับมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย และอาจช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ โดยมีงานวิจัยพบว่านะครับการดื่มกาแฟวันละ 3-4 แก้วเนี่ยอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้ถึง 18% นอกจากนี้นะครับ ยังพบด้วยว่าการดื่มกาแฟอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งได้หลายชนิดได้แก่ มะเร็งเยื่อโพรงจมูก มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งผิวหนัง และก็มะเร็งตับ และนี่คือ 10 ประโยชน์ของคาเฟอีนที่ Health Story นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ